คนน่ารักเขาว่ามักจะใจดี จะมีเวลาให้พี่คนนี้สักนิดไหม อยากจะรบกวนชวนมาทำอะไร ที่พี่ยังสงสัยอยู่ตั้งนาน อยากสบตา อยากเห็นหน้า อยากศึกษา ภาษา ไทย อยากให้เธอมาเป็นครู อยากจะรู้พูดแบบนี้ ถูกต้องไหม กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา ยะลามาระยองแล้วขึ้นล่องระวังระยองยะลายายกินน้ำลำไยน้ำลายยายไหลย้อยรถยากกล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวเหลียวหวีเดียวหิวหวีเหี่ยวไปหิวหวีเหี่ยวมา เช้าฟาดผัดปักเย็นฟาดปักผัดผัดผักฟักขาวชามเขียวข้างขวาความเช้าชามขาวความค่ำควันความชามขาวไก่หมูมึกกุ้งหุงอุ่นต้มตุ๋นอุ่นหมูมึกกุ้งปลาเก๋าสู้ซ่าไปชัดเชิงเซามาเสาเชงช้ามาหายหมูหนีกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินมันกินเผือกกินเหงือกติดฟันฐานแบกปืนเบิกปูนเบิกตึกคนไปโบกติดแบบเบิกเบิกปูนกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินมันกินเผือกกินเหงือกติดฟันฐานแบกปืนเบิกปูนช่างมันติดเหงือกติดฟันกินมันกินเผือก เอ้ย คนน่ารักเขาว่ามักจะใจดี จะมีเวลาให้พี่คนนี้สักนิดไหม อยากจะรบกวนชวนมาทำอะไร ที่พี่ยังสงสัยอยู่ตั้งนาน อยากสบตา อยากเห็นหน้า อยากศึกษา ภาษา ไทย อยากให้เธอมาเป็นครู อยากจะรู้พูดแบบนี้ ถั่วต้มไหม กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา ยะลามาระยองแล้วขึ้นล่องระวังระยองยะลายายกินน้ำลำไยน้ำไหลยายไหลย้อยรถยากกล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวเหลียวหวีเดียวหิวหวีเหี่ยวไปหิวหวีเหี่ยวมา เช้าฟัดปัดฟักเย็นปัดฟักผัดผัดฟักฟักขาวทำเขียวข้างควักความเช้าชามขาวความค่ำควันความชามขาวไก่หมูมึกกุ้งหุงอุ่นต้มตุนอุ่นหมูมึกกุ้งปลาเก๋าสู้ซ่าไปจัดเชิงเซามาเสาชิงช้ามาหายหมูหนีกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินมันกินเผือกกินเหงือกติดฟันฐานแบกปืนเบิกปูนเบิกตึกคนไปโบกตึกแบบไปเบิกปูน เช้าฟาดปัดปักเย็นฟาดปักปัดผักผักฟักขาวจำเขียวควังควักความเช้าชามขาวความค่ำควันความชามขาวไก่หมูมึกกุ้งหุงอุ่นต้มตุนอุ่นหมูมึกกุ้งปลาเก๋าสู้ซ่าไปจัดเชิงเซามาเสาชิงช้ามาหายหมูหนีกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินมันกินเผือกติดเหงือกติดฟันฐานแบกปืนเบิกปูนช่างมันติดเหงือกติดฟันกินมันกินเผือก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เหนื่อยไหมหอบก่อนไหมให้เวลาหอบ
นิดหน่อยฮะขอเวลาแป๊บนึงครับ เวลานอกครับ
เดี๋ยว โอ้
โอเคครับได้ครับ
นะคะโอ้ต้องแบบขอชื่นชมพี่โจนัสมากๆ ภาษาไทยแบบว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะ
โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
โอ้โห ไม่ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ นี่ขนาดแอบร้องตามอยู่ข้างๆ ก็ยังยากเหมือนกัน กวางขาวอยู่กลางเขา
ครับ
ไปกลางเขากวางขาวเดินมา
เออถือว่า
ยะ ลองยะฮะ
ฮะ ยะลา
ยะลามาระยองแล้วขึ้นล่องไประยองยะลา
ยายกินน้ำลำไย
ยาย ยายกินน้ำลำไยน้ำยายใหญ่
โอ้น้ำยายใหญ่ด้วยนี่
นะ โอ้นี่ขนาดพูดช้าๆแล้วเนี่ยมีเทคนิคยังไงบ้างคะพี่คำเหล่านี้
ครับ อ๋อไม่ยอมแพ้มันครับ
อืม
ไม่ยอมแพ้มันกันจริงๆเพราะว่าตอนที่ซ้อมเพลงนี้เนี่ยบอกได้เลยฮะ นอนกินอยู่กับเพลงนี้ หลายวันเลยไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยเฝ้ามันอย่างเดียวเลยฮะแล้วก็
ค่ะ
ต้องไม่ท้อฮะเพราะเพราะว่าท้อเมื่อไหร่นี่ก็คือจะหยุดไปเลยไงเราก็เออเออเออเป็นท่อนๆน่ะผมทำเป็น
อืม ค่ะ อืม
เป็นช่วงๆไงฮะเป็นช่วงๆแล้วพอได้ตรงนี้อ่ะต่อมาตรงนี้แล้วก็
ค่ะ อืม
แต่ก็ครั้งแรกก็สารภาพนะฮะที่ในในห้องอัดเสียงก็ก็บันทึกเสียงไปครั้งหนึ่งก็ไม่ผ่านเหมือนกัน
ค่ะ มีน้ำยาใหญ่เหมือนกันใช่ไหม
คือคือคือได้อะทำจนได้
<laughs> ค่ะ
ด้วยการตัดต่อด้วยอะไรครั้งแรกแต่ว่าพอดูภาพรวมมันมันมันยังไม่สนุกไง
อืม ดูมันโดดๆเด้งๆใช่ไหมพี่
มันยังดูแข็งๆอยู่ไงเพราะว่าเราก็ไปไปตั้งใจกับมันมากไง
อืม ค่ะ
เราไปตั้งใจแล้วมาพูดแล้วมันมันไม่เป็นเพลงไงมันกลายเป็นเรื่องแข็งๆไปเลยเขาก็เลยเรียกกลับมาบอกว่าเฮ้ย
อืม ค่ะ
เนี่ยพักไปวันสองวันอะแล้วก็กลับมาใหม่แล้วก็ทำแบบพยายามให้มันไหลลื่นหน่อย มันก็เลยคึกขึ้นมาเยอะเลยครับ
อืม ใช่นะคะเพราะว่าถ้าเอาจริงๆแล้วตอนออกคอนเสิร์ตเราจะมาตัดต่อไม่ได้ใช่ไหมพี่
โอ้ไม่ได้แล้วครับไม่มีการตัดอะไรเลย
<laughs> นะดังนั้นก็คือก็เลยออกมาเป็นโจนัสนะคะแบบว่าเวอร์ชั่นที่แบบว่าสุดยอดมากๆเกี่ยวกับเรื่องภาษาไทยนี่เจ้าของภาษาบางทีต้องอายเลยเนี่ยกวางขาวอยู่กลางเขาเดี๋ยวโอ้ยสุดยอดมากๆเลย
ครับผม ครับ ครับ <laughs> ไม่หรอก มันมันจะเป็นภาษาไหนคำเหล่านี้คือมันมันมันถูก ถูกออกแบบเพื่อการพูดผิดอยู่แล้ว
อืม
ภาษาอังกฤษก็จะมีคำแบบนี้เหมือนกัน
อย่างเช่น
เช่น she sells seashells by the seashore
ชีสชาซาว
ดีมากครับ เป๊ะครับ
เป็นไหมคะโอ้ไม่อยากจะเซดนะ
อันอันนี้จะยากสำหรับคนไทยนิดนึงเพราะว่าภาษาไทยไม่มีคำว่าเนาะ
เออ อ่า
ยกเว้นในเพลงสตริงมันพอมีบ้างฮะ
ค่ะ
ใช
ใช่
่
<laughs> เหมือนนัดกันมาเลยนะเนี่ย
<laughs> มัน
อ่ะนะเผลอแป๊บแป๊บยี่สิบปีแล้วใช่ไหมพี่ในวงการเพลงลูกทุ่งนะคะอืมนะคะก็คือจริงๆอ่ะเมื่อก่อนนะเคยเห็นพี่โจนัสกับพี่คริสตี้นะคะก่อนที่น่าจะเป็นช่วงนักเรียนแลกเปลี่ยนหรือเปล่าไม่รู้ตอนนู้นก่อนที่จะมาทำเพลงนะคะ
มีแล้ว ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ อ๋ อ คือโจนัสคริสตี้เริ่มต้นนี้ก็เป็นจิตอาสาฮะ
อ่า
แล้วก็จริงๆทั้งคู่กับเพื่อนๆที่เป็นแดนเซอร์ช่วงแรกๆเลยฮะยุคแรกๆจะมีแดนเซอร์ฝรั่งด้วยเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มจิตอาสา
ค่ะ
ที่แสดงตามโรงเรียนตามสถานสงเคราะห์
วันนั้นนะเจนนี่ฝึกงานอยู่ตอนนั้นเอ่อเป็นเด็กฝึกงานที่กันตนาไปแสดงให้นักโทษดูใช่ไหมคะมีอยู่จุดนึงนั่นแหละ
ใช่ อ๋อใช่ใช่น่าจะเป็นโอ้โหตั้งแต่นั้นมาเลยนะ
นานมากนะคะนั่นแหละคือรู้จักโจนัสคิตตี้ตั้งแต่ยังไม่ได้เป็น
นั่นคือคือเป็น เป็นสถานพินิจเด็ก
ใช่ตั้งแต่ยังยังไม่ได้ออกเทปเลยใช่นะคะแต่ว่ารู้สึกว่าโดดเด่นมากๆแล้ววันนี้ก็ได้เจอเจอพี่โจนัสคริสตี้
ใช่ไหม ยังไม่มีชื่อเสียงอะไรใช่ใช่ ครับ
คือแบบเออประสบความสำเร็จในวงการเพลงลูกทุ่งอันนี้คือแบบว่าสุดยอดมากๆเลยนั่นเองนะคะแต่นะคะฝรั่งที่ไม่ได้มีภาษาไทยเป็นภาษาแม่วันนี้ประสบความสำเร็จในวงการเพลงลูกทุ่งได้ยังไงนะคะฝึกฝนยังไงนะคะจนเป็นซุปเปอร์สตาร์นะคะในทุกวันนี้นะคะเดี๋ยวติดตามกันช่วงหน้านะคะที่นี่รายการลูกทุ่งไทยแลนด์เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะ
ครับ กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมายะลามาระยองแล้วขึ้นล่องระวังระยองยะลายายกินน้ำลำไยน้ำลายยายไหลย้อยรถยากกล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวเหลียวหวีเดียวหิวหวีเหี่ยว